สวัสดีครับ ร้านช่างเมย์กุญแจนะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำ script upa นะครับตัวใหม่ ตัวนี้ทางร้านสั่ง ซื้อมาจากคนที่เขียนสคริปต์โดยตรงเลยนะครับ จะเป็นชาวสเปน เราไม่ได้ก๊อปของใครมานะครับ ผมมีหลักฐานเรียบร้อย ผมซื้อโดยตรงจากเจ้าของเลย มาดูกันครับว่ามันมีอะไรกันบ้าง ก็มาดูที่เราใช้กันบ่อยที่ช่างก็อยากได้กันก็ส่วนมากจะเป็น เค เอ็ม ปรับเลขไมล์นะครับ นี่ครับ ก็จะมีมา ตัวใหม่ๆมาเยอะเลยครับ มาดู Isuzu ก่อน D-Max สองพัน ยี่สิบ เป็นโฉมนี้นะครับ D-Max มีทุกโฉมนะครับ จะเป็นตัวแรก ตัว สองพันสิบสาม V-Cross อ่ะ มาดู มันมีเยอะมากนะครับ ไมล์รถยนต์นี่ครับ ยาวลงมาทั้งแถวเลย เดี๋ยวผมจะแนะนำคร่าวๆนะครับ นี่ครับ เซฟโรเลต ford เกอรี่ ฮุนได เจ เอ ซี เคีย เค ที เอ็ม ที่เขาเขียนไว้พวกนิสสันก็เพียบเลยครับ นี่ครับ มีทั้งโน้ตทั้งซันนี่ เอ็กเทล โตโยต้าก็มี ยาวยืดเลยนะครับ นี่ครับ คือเอาเป็นว่า คุ้มสุดๆนะครับตัวนี้ นี่ครับ ไฮลักซ์ พวกไฮลักซ์ ดูครับ นี่แคมรี่ พวกตระกูลไมยาสกิ มีมอไซค์ติดมาหนึ่งตัวรู้สึก เอ็ม ที ศูนย์เก้า เผื่อใครได้เจอ อ่า เดี๋ยวมาดู มาดูตัวใหม่ๆกันก่อน เมื่อกี้ Isuzu แล้วมาดู Mazda ครับ บางอันเขาก็จะมีภาพให้นะครับ แต่บางอันก็จะเป็นโปรแกรมไม่มีรูปมาให้นะครับ นี่เป็น Mazda บี ที เดี๋ยวมาดู Mitsubishi แอล สองร้อย จะเป็นโฉมใหม่นะครับ โฉมหน้านี้นะครับ ไอ ซี เก้าสาม ซี เจ็ดหก จะมี พวกนิสสันนะครับ ตัวใหม่ๆก็จะอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้บ้านเราน่าจะไม่มีนะครับ น้อย พวกนิสสัน เพราะบริษัทก็ทยอยปิดกันไปแล้ว มาดูซูซูกิ ก็จะมีเซเลริโอ แล้วก็มี สองสาม ตัวนะครับ ตัวเป็นตัวใหม่ๆ บางทีรถทางประเทศเขาอาจจะไม่เหมือนบ้านเรานะครับ แต่บางทีมันก็เทียบกันได้ ตัวนี้ก็มีโตโยต้า เอาไปใช้กันนะครับ ก็มันคุ้มอยู่นะครับ ซื้อแค่ครั้งเดียวก็ใช้ยาวๆนี่ครับ โปรแกรมใหม่ มียาวยืดเลยครับ นี่ อ่า อ่า มาดูตัวอื่นมันมั่ง อ่า พวกนี้พวก อี รอม พวก ไอ ซี พวกไมโครชิป มันก็จะบางคนก็ใช้นะ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกครับ พวก อีโม อีโม ก็จะมี อีโมออฟ มีเปอร์โย มีโตโยต้าไฮรัก นะครับ ก็ดูดไฟล์มาโยนใส่ในนี้ เขาก็ปิดให้แล้วก็ กด ปิด อีโม แต่ เราก็ไม่ก็ได้ใช้กันหรอกครับ ส่วนมากก็โตโยเลกซี ก็ปิดได้แล้วนะครับ มาดูที่เขาฮิตกันก็จะมีตัวนี้นะครับ นี่จะเป็น Keymake ก็การเขียนโปรแกรมพวก กุญแจหายอะไรพวกนี้ อันนี้ก็เอาไปศึกษากันเอาเองนะครับ ผมไม่ได้สอนนะครับ เอาคนที่ใช้เป็นนะครับ นี่ครับ กล่องอีโมอยู่ตรงนี้ แล้วเอาไฟล์แล้วก็มาเขียนกัน ก็จะมี ยู สามพัน Ford ที่เขาฮิตกันอยู่ตอนนี้ มัน error บางทีรูปมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ ให้เราปิดก่อนนะครับ ปิดที่กากบาทตรงนี้ออกมาก่อน ก็ไปเข้าใหม่ที่มุมนี้นะครับ อ่ะ มันก็จะเด้งขึ้นมานี่ครับ เห็นไหม บางทีมัน error นะครับ เรากดเล่นไปเรื่อยๆ ยู สามพัน นี่ครับ นี่สองตัวนะครับ ก็ใครได้ตัวนี้ไปก็ไปรับแก้ได้เลยนะครับ Ford ยู สามพัน นะครับ นี่ก็เป็นโปรแกรมปกติทั่วไปที่ ยู พี เอ มีอยู่แล้วนะครับ ด้านล่าง นี่ก็เป็นสคริปต์ของเขาด้านบนนะครับ มีอะไรมั่งเยอะแยะ ก็ดูแล้วก็เอาคนที่ใช้เป็นนะครับ ไอ้ทางผมไม่ได้สอนนะครับ ผมก็ยังงูปลาปลาอยู่ครับ แต่ถ้าพวกปรับไมค์อะไรพวกนี้ก็ เล่นได้อยู่ครับ แต่ไม่ค่อยรับส่วนมากครับผม ผมจะรับแต่งานมอเตอร์ไซค์นะครับ ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้ ขายราคาไม่แพงนะครับ เอาไป ส่งเป็นแฟลชไดรฟ์ไปให้นะครับ สั่งใน Shopee ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ครับผม ขอบคุณครับ